สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะมาบอกพี่น้องว่าจบภารกิจแล้วนะครับผม แต่ยังมีแต่อีกนะครับผม แต่ก็จบไปหนึ่งภารกิจนะครับผมยังมีภารกิจต่อไปนะครับผมที่ว่าเราต้องออกไปปฏิบัตินะครับผมก็ ปฏิบัติ ไปบัติข้างหน้าต่อนะครับผมก็เป็นแผน ควบคุมพื้นที่นะครับผมก็ในห่วงเดือนรอมฎอนนะครับเดี๋ยวเราก็ไป ขึ้นด่านตรวจกันต่อนะครับผม อีกเวลา ระยะหนึ่งนะครับผมประมาณ 3-4 วัน 5 วัน นะครับผมก็ ผมก็ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับผมได้มา ควบคุมพื้นที่รอพอเส้นทางรถไฟนะครับผม ก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นเวลา 3 วันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็ ไป ควบคุมพื้นที่ดูแลเส้นทางกันต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เก็บของแพ็คของกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับผมก็ พร้อมที่จะเคลื่อนที่กันแล้วนะครับผม ก็ ตรงนี้ 3-4 คืนไปข้างหน้าต่อนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปบัตรข้างหน้ากันต่อในการไปบัตรของเราก็อาจจะมีการขึ้นด่านตรวจมับตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะ บุคคลแปลกหน้าและก็ บุคคลที่มีหมายนะครับผมตามหมายจับ หมายปวิอาญา นะครับเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นด่านตรวจประวัติทางยุทธวิธีกันต่อนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราก็เคลื่อนที่กลับหน่วยกันก่อนนะครับผมเคลื่อนที่กลับหน่วยเพื่อที่จะ ไปแพ็คของเตรียมของเตรียมอุปกรณ์นะครับผมที่จะปฏิบัติในภารกิจต่อไปนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็พร้อมที่จะเคลื่อนที่กันแล้วนะครับ นี่ นะครับผมก็โอเคไปกันเลยนะครับ นะครับพี่น้องก็ โอเคนะครับก็ไปกันเลยนะครับผม เราก็ ทำการเคลื่อนที่กันต่อนะครับ ก็นานแล้วนะครับผม ที่ว่าผมไม่ได้ถ่าย ตอนออกลาดตระเวน ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผม เพราะว่า ถ่ายแบบนี้นะครับถ่ายไปเดินไปนี่มันจะเหนื่อยนะครับผมมันจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับ มันจะหอบนะครับผมตอนเดิน นะครับ นี่ก็ เคลื่อนที่ตามกันมานะครับผม ไปก็ สงสารน้องๆด้วยนะครับผม ที่ว่า เขาปซนะครับผมที่ก็ถือศีลอดนะครับ เพราะว่า วันนี้ทั้งวันนะครับ ยันถึงณตอนนี้บ่าย 3กว่าแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ ผมก็นู่นแหละ ก็เปิดปซ ทีเดียวก็ตอนเย็นนะครับ ผมหลังจาก6 โมงเย็น นะครับ ก็ ผมก็เลือกเวลาที่จะไปก็ให้แดดมันร่มๆสักหน่อย แต่แดดมันก็ยังไม่ได้ หยุดนะครับนะแดดมันยังไม่ ยังเปรี้ยงๆอยู่เลยนะครับ แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลย แต่เวลามันก็ประชันชิดไปเรื่อยนะครับ ผมเพราะฉะนั้นนี่คือเวลามันก็ สำคัญนะครับ ถ้า เราไปหลังจากนี้นะครับ ประมาณ4 โมง 5 โมงนี่มันจะไม่ทันนะครับ ผม จะไม่ทันต่อการรับภารกิจนะครับ ไป ก็ ลาดตระเวน กลับหน่วยกันนะครับ ผมก็ไป เตรียมของที่จะ ไปรับภารกิจอื่นนะครับ เดินมาแล้วนะครับ ผมก็ นำมาโดยอาจารย์เพชรหมอผีนะครับ ไปไหมขึ้นท้ายไหม นะครับผมก็ กลับมาถึงหน่วยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ชาวบ้านใจดีนะครับ ผมก็ พามาท่อนหนึ่ง <laughs> นะครับผม ก็ดวงดีมากนะครับ โชคดีมาก ชาวบ้านใจดีทุบมาท่อนหนึ่งนะครับผม ก็ตุนแรงไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราแพ็คของแพ็คไรนะครับผม เสร็จแล้วก็เคลื่อนที่ออกกันต่อนะครับผม ก็ไปตั้งด่านตรวจโป๊ปอัพทางยุทธวิธีกันต่อ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ